ความรู้สึกสำนึกอุทปฏิเกิดขึ้นแล้ว จะพุ่งอุทปฏิญาณังอุทวิชาคือความรู้อุทปฏิเกิดขึ้นแล้ววิชาอุทปฏิอโลโกตปฏิ แสงสว่างเกิดขึ้นแล้ว วิอโลโกตวิชาอุทปฏิ จักขุงอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปวิชาอุทปฏิอโลโก อุทปฏิ คือแสงสว่างในใจเกิดขึ้นแล้วพระองค์ได้ ว่าอุทานได้ในธรรมจักรคือดวงตาเห็นธรรม เพราะฉะนั้นได้มาถวายเกี่ยวกับอุปกรณ์ไฟฟ้าแสงสว่างของดวงจันทร์ดวงพระอาทิตย์ เขาสามารถให้มนุษย์ได้รับแสงสว่างได้ทั่วกัน แต่ว่าแสงสว่างในปัญญานั้นไม่สามารถ แสงสว่างปัญญานั้นเจาะลึกเข้าไปถึงความในธรรมได้ อันนี้คือปัญญามันมี แคบมีชนมีกว้างยังไง สู้ปัญญา ที่เกิดขึ้นแล้วสามารถรู้ในถึงในธรรมได้แสงอาทิตย์แสงจันทร์นั้นส่องสว่างให้มนุษย์ได้เห็นทั่วกันยังไม่ถึงทะลุถึงธรรมถึงนิโรธ เพราะฉะนั้นดวงปัญญานี้จึงสำคัญที่สุดพระพุทธเจ้าจึงตรัสในธรรมจักรว่าจักขุงอุทปฏิญาณังอุทปฏิวิชาอุทปฏิอโลโกอุทป ท่านทั้งสองได้ไฟ อุปกรณ์เกี่ยวกับไฟแสงสว่างนี้ก็ได้เป็นพระอานิสงส์มีอายุวรรณะสุขะพละก็ได้เจริญในธรรมเจริญในพระวัตวิสัย นึกอันใดปรารถนาอันใดก็จงได้มีก็จงได้บังเกิดยะถาวลีวหาปุลาปริปุเรนตุสาคลัง เอวเมวะอิโตตินะเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมังคิปะเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยถามณิโชติระโสยถาสัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพะโรโควินัสตุ มาเตภวะตันตรายโยสุขีติกายุโกภวะ อภิวาทนาสีริสานิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพลังภวตุสัพพมังคลังลาคันโตสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสธีภวันตุเต พรของพระพุทธเจ้าเอวังโหตุสามคำ พรของพระปัจเจกพุทธเจ้า มีอิชิตังปฏิตังตุมังคิปเมวะสมิจตุอันนี้ของพระปัจเจกพุทธเจ้า สำหรับฤาษีนะสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุ อย่างนั้นพระพุทธเจ้าจะสั้นนิดเดียวเอวังโหตุนะ ถ้าแปลว่าเอวังตยาปฏิตาปัฏฐนังอันว่าความปรารถนาอันท่านปรารถนาแล้ว เอวัง จงเอวังจงยังมีอย่างนี้โหตุจงสำเร็จ เอวังโหตุ สองคำ
อ๋อ
พระพุทธเจ้านี่พระปัจเจกพุทธเจ้าท่านเข้านิโรธสมาบัติ7 วัน 8 วัน ผู้รู้ทั้งหลายในอดีต ท่านบอกว่าพระปัจเจกพุทธเจ้านี่เข้าฌานแล้วจะเอาหินมาทับก็ไม่แลกไม่เลย ใครจะอยู่นั่นตลอด อย่างนั้นถ้าว่าด้วยฌานท่านยังไม่ออก เข้าฌาน พระปัจเจกพุทธเจ้าถ้า ท่านจะไปบิณฑบาตที่ไหนท่านตรวจ อย่าได้โปรดคนนั้นคนนั้นท่านก็ไปยืน
ค่ะ
ไป อิชิตังปฏิตังให้พรสำเร็จได้วันนั้นเลย อิชิตังปฏิตังตุมังคิปเมวสมิจตุ ส่วนฤาษีนะสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโค สัพพีกับอิติ ก็ว่า สัพพะอิติอันว่าจันไรสัพพะทั้งหมด แต่สัพพีติโยวิวัชชันตุของพินาศไปหายไป อันนี้คือพร ที่ท่าน แต่ว่าพระพุทธเจ้าสั้นนิดเดียวไม่มากเอวังโหตุ
อ๋อ
ถ้าเมืองเหนือนี่ถ้าจะให้พรขึ้นต้นนะเอวังโหตุอาจารย์ในวันนี้ก็เป็นวันดีที่เทียนไม่เสร็จเห็นนั้นให้ก่อนในขอได้น้อมนำยังวัตถุทายทานต่างๆมาถวายเป็นเพื่อเป็นพุทธบูชาท่านจะว่าพรรณนาโวหารท่าน
อ๋อ ยาวหน่อยค่ะ ค่ะ